ผมวิวัฒน์จบศรี อยู่บ้าน ตำบลสุโขทัยอำเภอห้วยคดอุทัยธานี ถึงนิ้วลุงทิน ที่จริงที่ชื่อมันเปลี่ยนมาหลายชื่อแล้ว ส่วนชื่อวิวัฒน์วิวัฒน์ก็คือวิวัฒนาการเปลี่ยนชื่อตรงกับหลานชายเว้ยก็เลยเอาเปลี่ยนเป็น ชื่อนี้ก็จะดีขึ้นแต่เมื่อก่อนชื่อทินปทิน ตอนหลังก็ ชื่อลุงทินเป็นชื่อเล่นไปแล้ว ลุงทิน ชื่อเล่น แต่ว่าเราถามลุงทินเรารู้จักหมดเด็กๆเด็กๆรู้จักหมด ที่ออกใหม่มาเนี่ยใจเรารักแต่เมียไม่ให้ออกหรอกใจมันรักไอ้ขโมยไอ้คันนั้นไปเทิร์นยืมตังค์เพื่อนไปอีกไปดาวไงทีนี้เมียไม่ให้ตังค์นะเขาไปถ่ายรูปที่บ้านเลย เมียร้องไห้เลยเขาจะกลัวออกรถเนี่ยกลัวเขาจะมายึดบ้านบอกเขาไม่ยึดหรอกเมียเขาจะไม่ให้ออกไงทีนี้พอส่งหมดแล้วเมียจะบอกให้ขายต้องไม่ขายหรอกเอาไว้ไอ้ขุดหลุมกล้วยปลูกกล้วย <laughs> แต่ เมียก็ไม่ให้ปลูกก็เลย ตอนเนี้ยคนขับไม่มา มันห่วงเมียมันเมียบอกไม่ไปไกลว่าไกลเราว่าได้ตังค์ไปเถอะใช่ไหม เราก็เลยต้องมาขับเองมันยังไม่มาแล้วต้องมาขับเองไงจากไม่ขับไม่เป็นเลยนะ จ้างเขาขับมาก่อน จ้างเขาขับมาก่อน เมื่อก่อนจ้างเขาขับโอ้ที่นี้จ้างไอ้ขับเองตั้งนานแรกก็ไม่ต้องเสียค่าขับ4 ปีจ้างเขาขับมา เสียดาย ถ้าขับ ฝึกอยู่ปีกว่าจะเป็นนะ พอเป็นโอ้ลุงเนี่ย ลงไม่จ้างขับก็ดีแล้ว เพราะเมื่อก่อนลุงขับ10 ล้อมาไง ตอนหลังมาขับไมคโครครับสบายกว่า อันเนี้ยมันพอดีขุดประปานะสุดยอด ถ้าทำงานอื่นไม่รู้ ระบบไฮดรอลิกพวกสายอะสายก็เปลี่ยนนิดหน่อยเองยังใช้เปลี่ยนไม่หมดเลย มันทน เดี๋ยวเราทนจริงๆไม่หมดสายน่ะ สายนี่คุณตัวยังอยู่ เปลี่ยนไป 2-3 เส้นเอง6 ปีละ ทนใครว่าไม่ดีบอกร้านลุงร้านเลย <laughs> จริงร้าน <laughs> บอกแค่ออกคูโบต้าสบาย แต่เราปกติเราทำประปามาตลอดทำตั้งแต่ลุงขับรถไม่เป็นตอนนี้ลุงขับได้แล้ว <laughs> กระจกอะกระจกอยู่ข้างบนตาไม่เห็นลุง <laughs> ลุงตาฟางก็แก่60กว่าแล้วอ่ะ อายุ60กว่าแล้ว ลุงที่น่ะนาเยอะ เยอะหมดแหละ ที่ดินเนี่ยเยอะ แต่ลุงทินชอบรถ <laughs> แอร์มีทั้งนั้นแหละ แอร์ก็ติดแต่มันไม่ถนัด เลยเล่นโล่งๆสบาย <laughs> ประหยัดน้ำมันด้วย